ถ้าท่านทราบประวัติของคุณลุงแล้วเนี่ยจะทราบนะคะว่าคุณลุงเนี่ยเย็บกระทงใบตองสวยมากๆนะคะ
ใช่ครับ
งานนี้
คือ
ภาชนะในการใส่อาหารส่วนหนึ่งจะเป็นใบตองกระทงใบตองนะคะซึ่งเรามีซุ้มกระทงใบตองจำลองศรีเมืองซึ่งในส่วนนี้ท่านจันนะคะบอกว่าวิถีชีวิตของคุณลุงนี่อยู่กับกระทงใบตองมาตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่ดีถ้าเราจะมารณรงค์ให้ลดใช้ถุงพลาสติกนะคะมาใช้ใบตองแทนค่ะ
ครับคือเมื่อเช้านี้ก็มีนักข่าวหลายท่านเนี่ยก็เดินมาสอบถามบอกว่าซุ้มกระทงใบตองของลุงจำลองอยู่ไหนแล้ววันนี้ลุงจะเย็บให้ดูไหมนะครับคือเขาอยากได้ได้ภาพบรรยากาศตอนที่ลุงเย็บกระทงใบตองผมก็มีโอกาสได้เห็นตอนช่วงที่มีการชุมนุม
ค่ะ <laughs>
ลุงเย็บเร็วมาก
คุณคุณลุง
แล้วก็เหมือนกันทุกใบนะครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ สวยงามแล้วก็แบบ ขอบเนี่ยตรงกันนะคะไม่ไม่เหลื่อมไม่
ครับผม
อยากบอกว่าเป็นผู้หญิงยังทำไม่เป็นเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะ มีอะไรอะไรมากมายหลายอย่างในตัวคุณลุงจำลองศรีเมืองของเรานี่นะคะว่าท่านเนี่ยเป็นปุญญาบุคคลที่มีคุณค่าในอนันต์ เพราะท่านพูดถึง พูดถึงอาจารย์อังคารท่านอังคารกัลยาณพงศ์นะคะว่า
ครับผม
ร้อยปีสองร้อยปีจะมีคนเช่นนี้นะคะกวีแห่งแผ่นดินสยามเรานะคะในส่วนตัวเองยังรู้สึกหรือไม่พวกเรานะร้อยปีหรือสองร้อยปีจะมีคนเช่นคุณลุงจำลองศรีเมืองนะคะ
ใช่ครับดังนั้นวันนี้ชาวชุมชนสันติอโศกเนี่ยก็
ค่ะ
เตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดเวทีจัดสถานที่แล้วก็เตรียมอาหารวันนี้มี
ค่ะ
โรงบุญมังสวิรัติหลายโรงเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาน้ำน้ำพริกนะคะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจนะคะแล้วก็ส้มตำวิอาหารมากมายลูกชิ้นปิ้งข้าวมันไก่จากโรงโรงเรียนผู้นำด้วย
ครับผม ครับผม ไปจดมาใช่ ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยป้าธีรักษ์พามาเองเลยนะครับนำมาเอง
อะไรมั้ง อันใช่ไหมคะลูกลูกชิ้นเห็ดหอมปิ้งอะนะคะ
ใช่ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมคะน้องกบคะขณะที่เรารอ
มี มีส้มตำนะครับอาหารสี่ภาคนะครับ
เซตเครื่อง ส้มตำภาคไหนก็อร่อยกับส้มตำนะคะของแด่ชีวิตนะคะส้มตำข้าวเหนียวนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ร้อนๆแล้วก็ส้มตำรสแซ่บๆนะคะทั้งลำทั้งแซ่บทั้งร่อย
มีข้าวมันนะครับข้าวมันแล้วก็มียำสมุนไพรมีขนมจีน
เออยำผักสามสิบชนิดนะคะของป้าตุ๊ค่ะ
นะครับ มีเฉาก๊วยมีขนมตาลมาจากพันธมิตรเพชรบุรีด้วยนะครับ
โอ้โหพันธมิตรเพชรบุรีมา
ครับผม
วงดนตรีวงนี้ก็มาจากเพชรบุรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าวงดนตรีวงนี้เป็นวงที่คุณลุงชื่นชอบมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พอเราประสานงานไปไม่มีปฏิเสธเลยค่ะรับคำทันทีเลยนะคะต้องขอบพระคุณวงคีตาชลีนะคะในส่วนนี้ของขณะที่เรากำลังเตรียมเครื่องเสียงขออนุญาตนิดนึงนะคะว่า วันของการจัดงานหลายท่านคงจะเห็นคำนะคะเพราะท่านอาจจะอธิบายไปแล้วนะคะสาราณียกุศลนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเป็นลูกเป็นเป็นทั้งลูกเป็นทั้งหลานเป็นผู้น้อยที่ร่วมกันนะคะว่าการระลึกถึงคุณความดีของกันและกันเนี่ยมันเป็นส่วนที่ดีโดยเฉพาะคุณลุงซึ่งพี่แซมดินนะคะได้พูดไปแล้วว่าคุณลุงเป็นผู้ที่มีความกตัญญูนะคะ
ครับผม
ใครมีบุญคุณคุณลุงก็จะดูแลแล้วก็แล้วก็เป็นผู้ที่ให้ความเคารพตลอดเวลานะคะเราก็เลยรู้สึกว่าต้นแบบแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมแล้วเราต้องเลียนแบบแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะไม่ว่าจะแค่ระลึกถึงกันจะมีเรื่องของพุทธพจน์เจ็ดใช่ไหมคะระลึกถึงกันรักกันเคารพกันเกื้อกูลช่วยเหลือกันไม่วิวาทกันพร้อมเพรียงกันและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่พวกเราพยายามที่จะสร้างให้เกิดขึ้นในชุมชนของเราแล้วในโลกของเราใบนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับคืออย่างอย่างเมื่ออย่างงานนี้นะครับคำว่าสารานิยธรรมเนี่ยก็คือทำเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดกันว่างานนี้เนี่ยจะมีการจัดงานของเพื่อเพื่อมอบให้กับคุณลุงจำลองก็บอกว่าเอ้าแล้วลุงจำลองจะมาหรือเปล่าบอกว่าลุงจำลองมาหรือไม่มาเราก็จะจัดให้กับคุณลุงจำลอง
เพราะเราระลึกถึงบุญคุณของคุณลุงที่มีต่อแผ่นดินและก็ศาสนาพุทธของเรานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะในส่วนนั้นก็เมื่อเรารักรักและระลึกถึงกันดูแลกันแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะเป็นพลังสามัคคีนะคะเป็นพลังมหัศจรรย์หกประการนะคะเป็นความเรียบร้อยงดงามเป็นสุขสันติเบิกบานร่าเริงเป็นความเจริญงอกงามเป็นพลังสร้างสรรค์เป็นความสำเร็จบริบูรณ์และเป็นปึกแผ่นมั่นคงยั่งยืนนะคะนี่คือพลังสามัคคีพลังมหัศจรรย์หกประการถ้าแผ่นดินไหนชุมชนไหนพื้นที่ในโลกนี้ที่ใดก็ตามมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นความขัดแย้งหรือความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้นในแผ่นดินนั้นๆเลยนะคะเราก็อยากจะให้เกิดขึ้นอย่างนั้นกับพวกเราทุกๆคนเลยนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยของเรานะคะ นี่ก็คงจะเป็นส่วนที่นำเรียนนะคะว่านอกจากวงดนตรีพิเศษของเราในวงนี้แล้วนะคะคีตาชลีก็จะมีดนตรีไทยจากชุมชนปฐมอโศกแล้วก็รำอวยพรจากนักเรียนสมาสิกขาปฐมอโศกนะคะแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้เกียรติมาร่วมงานมาร่วมอวยพรคุณลุงนะคะ
ครับผม ครับผม
ด้วยในส่วนนั้นอยากจะเรียนว่าตัวเองเคยทำงานรับใช้คุณลุงมาด้วยนะคะ
ครับผม
คุณลุงจะ ประกาศอยู่ตลอดเวลาไม่เคยจัดงานวันเกิดนะคะ
ครับผม
และครั้งนี้ก็เราก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดให้คุณลุงแต่เป็นงานแสดงมุทิตาจิตนะคะแสดงความกตัญญูรู้คุณอยากจะบอกคุณลุงว่าสิ่งที่คุณลุงทำเนี่ยไม่สูญเปล่าเลยเป็นต้นแบบที่งดงามและดีงามให้กับพวกเราลูกหลานในสังคมไทยอยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ
และสิ่งสำคัญนะครับอย่างช่วงมีการชุมนุมพันธมิตรประชาชนนะครับเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าคุณลุงเป็นหนึ่งในแกนนำ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าในเรื่องทุนในการจัดการชุมนุมเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดสนดังนั้นคุณลุงจำลองก็เลยมีการให้
ค่ะ
ทั้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะส่งไปรษณีย์มาที่ตู้ปนร้อยที่ของปนราชดำเนินนะครับปรากฏว่า
ค่ะ
ไปรษณีย์ที่ส่งมาเนี่ยก็จะส่งมาในนามแบบเป็นธนาณัติบ้างนะครับแล้วก็เป็น
อื ม
ในรูปแบบเป็นเช็คบ้างนะครับดังนั้น
ค่ะ
ในรูปแบบเป็นธนาณัติเนี่ยบางครั้งก็จะส่งมาในรูปแบบว่าเป็นหนึ่งร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทบ้าง
อืมนะคะดูน่าเอ็นดู
ดังนั้นธนาณัติทุกใบเนี่ยคุณลุงจำลองจะต้องเซ็นชื่อ
กำกับ
กำกับกำกับในการที่จะรับเงินจากปน
อืม
ราชดำเนินเพราะว่าเพราะว่าคุณลุงเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไปรับ ไปรับเงินจากทางไปรษณีย์เองได้นะครับ
ไปรษณีย์ได้เพราะมีภารกิจอื่นๆ
ดังนั้นเกือบสองร้อย สามร้อยใบที่ส่งมาแต่ละครั้งเนี่ยคุณลุงจะต้องนั่งเขียนอยู่ตลอดเวลาเลยดังนั้น
เป็นรายชื่อราย
ผมเองเนี่ยอยู่กับคุณลุงเนี่ยโอ้โหเราแทบคือตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนเขียน อ่าเลขที่บัตรประชาชนของคุณลุง แต่ว่าคุณลุงก็จะเป็นคนเซ็น
เซ็น
เราเองนี่โอ้โหเขียนเขียนเมื่อยมาก
ยังเมื่อยแล้ว
แต่ว่าคุณลุงเนี่ย เราจะเห็นลายเซ็นของคุณลุงได้ชัดเจนว่าไม่ใช่ลายเซ็นบัตรบัตรธรรมดา แต่ว่าจะต้องกำกับทั้งยศชื่อแล้วก็นามสกุล
ครับ ที่ชัดเจนอ่านออก
พลตรีจำลองศรีเมืองแบบชัดเจนมากครับผม
ใช่ค่ะ แล้วจดหมายทุกฉบับที่ออกจากคุณลุงนะคะไม่มีปั๊มค่ะ
ครับผม
ต้องเป็นลายเซ็นจริง
ครับผม
เป็นความใส่ใจและเป็นความตั้งใจที่คุณลุงทำสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะคะ